สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปดูจิตี้
อ่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ ระบบเลี้ยงงัวโดยใช้อ่าไฟฟ้าล้อมเด้อพี่น้อง นี่เลยนะครับ
อ่ะ
อ่า
อามี่
จะมี เอ่อ หม้อแปลงไฟตัวนึงอยู่นี่นะครับผม แล้วก็ดึงสายสลิงนะครับผม นี่นะครับ อ่า ได้เวลาเข้าคอกแล้วเนี่ย ยามมื้อแลงนะครับแล้วก็จะได้ปล่อยเข้าคอกแล้วนะครับผม โอ้ยอยากขายอยู่พี่น้องนะครับ ราคาถูกถูกนะครับ เนี่ย จังตัวขาวๆจั่งซี้เพิ่นก็มาให้ตัวละ สี่พัน ห้าพันหนึ่งนี่ครับเนี่ย มันขายบ่ได้นะครับ มันขาดทุนครับนะครับ นี่นะครับก็จะใส่
เอามา
นี่เลยล้อมไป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 พุ่นนะครับพุ่น ล้อมไปน้ำทงพุ่นนะครับพุ่น นะครับดึงลวดสลิง นะครับ ดึงลวดสลิงไปนะครับ นะครับ ใส่แบบ
แม่
ล้อมไฟฟ้าเลี้ยงนะครับ คนก็บ่เมื่อยปานใดพี่น้องนะครับผม คาดว่าปีนี้ สิแห้งแล้งหนักนะครับ
มาขี่ไม้เร็วเร็วเร็ว
นะครับ
นี่น่าไป เร็วบายบายก่อนเร็ว
อ่า นี่นะครับผม
บายก่อน อืม บายบาย
ในเวลาเข้าคอกแล้วนะครับ เอาไปไปเข้าคอกอีละเออ
ไอ้ป๋าทางนี้
ยังได้เข้าคอกแล้วนะครับผม เออ
นี่นะ
ไปเข้าคอกอีละไป เป็นงัวไทยกี่ไทยกระโดนบ้านเฮานะครับงัวน้อยนะครับผม
ไอ้ป๋ามีนา
นะครับ ซื้อมาเลี้ยงกับตัวน้อยแน่ตัวใหญ่แน่จ่อยๆก็มีนะครับอ้วนๆก็มีนะครับผม
หายมีนาน้ำ
เออนะครับผม
หายมีนาน้ำ มาเป็นมีนาคุณ
จ้าจ้า อ่าจ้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 าเออ
อืมมีนา
นะครับ
มีนาหน่อย มีนาขอไปแน่โอ้ยแนวหน่อยนะ
อืมพี่น้องเขาก็บางท่านก็ขายออกไปหลายคนแล้วนะครับผม นะครับ ขายออกไปหลายคนแล้วยอมขาดทุนนะครับ นะครับบ่รู้ว่าราคามันก็สิขยับยามใดนะครับพี่น้องอย่างผมยัง อดสาเลี้ยงไปนะครับผมเออ นี่นะครับผมพูนที่ก็ได้ไปเข้าคอกพุ่นนะครับ นะครับ อยากขายอยู่พี่น้องมันเห็นโอ้ยถูกแล้วหายนะครับเพิ่นมาให้ราคาถูก นะครับ ตะกี้ก็สองตัวห้าหมื่นนะครับ เดี๋ยวนี้ขายหาตัวก็จะได้สองหมื่น นะครับ สองตัวห้าหมื่นนี่ซื้อแม่มาแล้วก็ลูกตัวนี้น้อยนะครับพี่น้อง ลูกตัวนี้น้อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้แม่กับลูกซ้ำกันแล้วนะครับ <laughs> สี่ตัวห้าตัวจะได้สองหมื่นนะครับ นะครับ ก็เลย ใส่สูตรอดสาเลี้ยงเอานะครับเพราะได้ขี่ได้ตัวได้เหี่ยวมันไปใส่อ้อยใส่ไร่ใส่นานะครับ นะครับ มันก็ถูกนะครับเพิ่นมาให้ราคาถูกก็เลยบ่ทันอยากขายนะครับผม นี่ขาดทุนหลายนะครับผม เอาเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับเด้อนะครับอดสาเอานะครับพี่น้องเออ
ฮะ
อดสาเลี้ยงอดสานี่กันไปแล้วนะครับพี่น้องขันมันบ่ไหวอีหลีก็จังขายออกนะครับขันเมื่อยบ่ไหว นะครับแต่ก็ต้อง แลกด้วยความขาดทุนหลายนะครับบ่แม่นขาดทุนหน่อยขาดทุนหลายนะครับพี่น้อง นะครับ เออนะครับผมก็เลี้ยงไปนี่แหละครับ มาลองเบิ่งเออ พอลองกัน ได้ผลนะครับผม <laughs> นะครับ ปีกายปีก่อนนี่งัวเป็นราคานะครับ ซื้อมาโคมหนึ่งก็แพงนะครับผม เออ นะครับพอตกพอเด็ดหลังซื้อมาแล้วโอ้ยราคางัวหล่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ มันสาเหตุมาจากงัวของ พม่ารัฐลักเขามาหลายนะครับ แต่งัวไทยมัน มีปัญหาทางเนื้อนำนะครับเขาก็เลยเวียดนามเขาเลยงดซื้อนะครับผม เอานะครับผมเลี้ยงไปสู่ไปพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้นะครับ ชาวงัวชาวเกษตรนำกันนะครับผม อ่าพี่แม่ก็อยู่ดีมีแรงทุกคนเด้อพี่น้องผู้กลับมาบ้านก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ อ่าดื่มกินเที่ยวก็ให้อยู่ในความพอดีนะพี่น้องเด้อเมื่อเช้าผมไปกูมาว่าก็เจออุบัติเหตุนะครับรถชนกันนะครับ นะครับแขนหักขาหัก เพราะนั้นเราก็ให้ระมัดระวังนะครับกินพอประมาณนะครับผม ให้ระมัดระวังอย่าของนะครับผมนี่ เออแม่บ้านก็ไล่งัวเข้าคอกแล้ว ไล่ให้ยังลูกโอ้นะครับเลี้ยงแมวไว้ไล่หนู เอาคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าบ๊ายบุยนะ
นะครับสวัสดีครับผ ม
บ๊ายบุย